โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแนะนำการสมัคร Facebook นะคะ ทำตามได้เลยนะคะ ตรงนี้จะให้ใส่เบอร์โทรหรืออีเมลนะคะ ถ้าเราล็อกอินเข้าด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ใส่เบอร์โทรเข้าไป แล้วรหัสจะแจ้งเตือนไปที่หมายเลขของเรานะคะ ส่วนพี่นกมีอีเมลอยู่แล้ว พี่นกก็ใส่อีเมลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านหมดแล้วนะคะ เราก็กดเข้าสู่ระบบนะคะ ง่ายนะคะ ถ้าเราทราบอีเมลเดิมของเรานะคะ แล้วก็ทราบรหัสผ่านของเรานะคะ ระบบมันก็จะถามว่าให้เราบันทึกเข้าสู่ระบบของคุณหรือเปล่า เราก็ตอบไม่ใช่ตอนนี้ โอเค อันนี้พี่นกไม่ต้องการให้มันบันทึกกันนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องไปนะคะ แล้วก็เข้าระบบไม่ได้ก็คือคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับอีเมลเดิม Gmail เดิม แล้วก็รหัสผ่านนะคะ เพราะว่าการเข้า Facebook ต้องมีรหัสผ่านนะคะ ไม่งั้นก็จะเข้าไม่ได้นะคะ เห็นไหม เข้าง่ายมากเลยนะคะ สามนาทีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไป Facebook ของเราได้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม โอเค เห็นไหมคะ นี่คือคลิปนะคะ สาธิตการเข้าระบบนะคะ โอเคนะคะ สำหรับท่านใดที่ล็อกอินเข้าเบอร์ก็กดเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะคะ เห็นไหม แล้วก็รหัสผ่าน ถ้าลืมรหัสผ่าน กรณีที่ท่านใดกดลืมรหัสผ่าน มันจะแจ้งเตือนไปที่อีเมลนะคะ คุณต้องจำอีเมลของคุณให้ได้แล้วเข้ารหัสล็อกอินเข้าอีเมลให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือสร้างบัญชีใหม่ เราก็สร้างบัญชีใหม่ไปเลย ก็สมัครตาม Facebook ไปเลยนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีบัญชีอีเมลใหม่ของ Facebook นั่นเองนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ พี่นกก็นำคลิปสาระดีๆนะคะ ในการสมัครเข้าใช้งาน Facebook สำหรับเครื่องใหม่ที่เราซื้อเข้ามา แต่เราสมัคร Facebook เดิมของเรานะคะ ก็ตามคลิปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ส่วนการออกจากระบบนะคะ เราก็ออกได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โดยเฉพาะ Android สี่จุดสี่จุดสอง ขึ้นไปนะคะ Facebook ใช้ได้สบายมากเลยนะคะ รองรับฟีเจอร์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ลบบัญชีออกจากอุปกรณ์นะคะ เราก็มาเทสดูนะคะ เราก็ลบบัญชีออกจากอุปกรณ์แล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ หวังว่าทุกคนคงจะมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กด See First สำหรับ Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ